ระบบเครื่องยนต์กลไกของรถเนี่ย
สวัสดีครับครับท่านผู้ชมแล้วก็ท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับ
พาท่านมาได้
ตอนนี้ก็
แต่เป็นรถ
วันที่ ยี่สิบสี่พฤษภาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด
เพื่อตีเพื่อตีตัดตัดไปที่ข้างนอกแล้วก็ปล่อย
ตอนนี้กำลังพาทุกๆท่านนะครับ
มาทำเป็นรถบัสใหม่
ไปสู่ถนนลอยฟ้า
ก็แนะนำว่าไม่ควร
เป็นเส้นทางจากอำเภอแม่สอดขึ้นไปที่อำเภอพบพระนะครับ
รถใหญ่เนี่ย
ที่เรียกว่าถนนลอยฟ้าเพราะว่า
ถ้ามีรถตัวเอง คงไม่มาให้
เป็นถนนที่วิ่งบน
ก็ถือเป็นโอกาสครับ
สุดยอดของ เขานะครับภูเขา วิ่งเรื่อยไป
แล้วก็เส้นนี้นะครับ
หนึ่งร้อยสี่สิบกว่ากิโลเมตร
ช่วงจาก
จนไปถึงอำเภอพบพระ
สามแยกตากมาถึงแม่สอด
ครับ เส้นทางก็จะเป็น
ถ้าท่านจะ
เส้นทางโค้งขึ้น
ใช้รถบัสมาเนี่ย
ภูเขาลงเนินขึ้นเนินลงเนินนะครับ
เช็คนะ ว่ารถเนี่ย
ตอนนี้มาติดตามมาดูว่าจะมีเนินทั้งหมดเท่าไหร่นะครับ
มันเป็นรถ ที่เป็นเชสซีตุนเนี่ยมีปัญหา
ครับตรงนี้ก็จะถึงช่วงของกาดคนดอยนะครับพบพระ
ถ้าเป็นรถ
เป็นที่พักริมทาง
พวกที่เขาเรียกว่ามีระบบหน่วงเกียร์นะหน่วงเกียร์เนี่ยเขาเรียกหน่วง
ก็จะเห็นว่าสองข้างทางนะครับ จะมีรีสอร์ทมีการ์เด้นนะครับ มีที่พัก ให้ทุกท่านได้พักกัน
ท่องเที่ยวที่ ที่ควรจะแนะนำเนี่ยก็ไม่อยากจะพาไปให้จบ
กับขึ้นเนินลงเนินขึ้นเนินลงเนินนะครับเส้นทาง
นะครับ
เนินนี้ถึงบ้านม่อน
ต้องไป ไม่ต้องมาก็ไป
หินเหล็กไฟนะครับ
ม่อนหินเหล็กไฟ
ไปถึงอำเภอแม่สอดนี่หนึ่งร้อยสี่สิบสี่กิโลแต่พบพระนี่ยี่สิบหกกิโลเมตร
เลาะมาทางนี้ทางนี้ไม่ต้องดันทางนี้มันทางใหญ่โลก
ผ่านโรงแรมบ้านอ่อน
อ่าดีครับ
บ้านหม่อนอินนะครับ
เนี่ยถ้า ถ้าเรานอนแม่สอดนะเรารถมาเองเนี่ยวิ่งประมาณเนี้ยนะฮะ อีกที่หนึ่งที่นี้ไปอุ้มผาง
วิ่งเนี่ย
นะถ้า
โจ
เมื่อก่อนนี้ก็
พวกวิ่งได้ต้องวิ่งได้วะ
ที่โด่งดังมากนะ
วิ่งนู่นไง
ทะเลหมอกที่ม่อนกระทิง
เออ
ครับจากนี้ไปพบพระ ยี่สิบห้า กิโลเมตร อุ้มผา หนึ่งร้อยสี่สิบสาม กิโลเมตรนะครับ ท่านที่ไม่เคยได้มาที่อุ้มผางและพบพระนะครับ ก็จะฉายบรรยากาศให้ทุกท่านได้เห็นกันนะ สองข้างทางแล้วก็ทำเลภูมิอากาศภูมิประเทศ ให้ทุกท่านได้ชมกัน ก็ เป็นที่เจริญนะเจริญ ทุกคนมีอาชีพ ทางด้านการเกษตรเป็นส่วนใหญ่ แล้วก็นอกจากเกษตรก็คืออุตสาหกรรมการท่องเที่ยว สภาพดินเนี่ยดูว่าดินสีดำดีนะครับทำการเกษตร ทีนี้ว่าจะลงพืชเกษตรอะไรที่การตลาดดีถ้าเกี่ยวข้องกับสินค้าเกษตรที่เกี่ยวข้องกับการท่องเที่ยวก็จะ ดีไปหมดนะครับ มองไกลๆนู้นก็จะเห็นภูเขาสูงนะครับสลับซับซ้อนตลอดทาง ครับดินเป็นลูกเนินดินดำดีมากนะครับ ถ้าดูด้วยสายตานี่ดินแบบนี้จะปลูกอ้อยก็ดี ทำสวนเงาะลำไยลองกองดีหมดนะ
ม่วนเลยครับ
กับพื้นที่เกษตรนี่ก็มีปลูกอ้อยปลูกมะละกอนะครับ
ต่อ
ผ่านน้ำตกทาราลักษ์ ครับก็ดูนะครับตามบ้านก็จะมีการปลูกมะพร้าวปลูกหมากก็ถือว่าเป็น
อ๋อ
ชุมชนเก่าแก่นะปลูกหมากปลูกมะพร้าวเนี่ย
ชื่อพาเจริญ
มะพร้าวต้นสูงลิบๆนะครับ มีร้านอาหารอยู่ทั่วไป
เออขนมปลูกไว้ตั้งเกือบ เจ็ดปีแล้วมั้ง
ตอนนี้จะอยู่ช่วงของบ้านเจดีโคนะ
โตตามธรรมชาติ
บ้านเจดีโคที่จะมีซุ้มประตู
ไม่ต้องเสียเงิน
ปากทางเป็นเอกลักษณ์ตัวเอง
พบพระ
ครับก็เส้นทางที่ผ่านมาตลอดนะเป็นเส้นทางถนน
ไอ้ลุงเนี้ยหลุดไปไปก็เป็นสองเลนแล้ว
สี่เลนนะครับ ตอนนี้มาถึงบ้านดอนเจดีอำเภอพบพระ
ลาดยาง
ก็ยังเป็นชุมชนที่ เจริญนะครับเจริญมีพื้นที่อุดมสมบูรณ์ กำลังจะผ่านตลาด ตลาดอำเภอพบพระ ครับก็ในตลาด บ้านช่องก็มีการจัดสวนนะสวน กลางถนน สวยนะครับสวย
ของสปทป
เป็นที่เนินที่สูงที่ต่ำนะครับ
เออ
ก็ถ้าตรงไปนั้นจะเป็นน้ำตกทีลอซู
อ๋อที่ที่ ไอ้ตอนบอก โยนข้างหลัง เออ เออบ้านสวยเลยวะ
ตอนนี้ทางจะเป็นทางสองเลนแล้วนะครับ เป็นทางโค้งและสองเลน โค้งโค้งโค้งยาวหน่อยครับ ผ่านจุดนี้ก็จะเป็นจุดใกล้ๆกับน้ำตกพาเจริญนะครับ
ซ้ายมือครับ ตรงนี้เรียกบ้านช่องแคบ
แล้วก็ข้างหน้าเราก็จะมี
นะเพราะว่า
ภูเขาสูงตลอด
ในเส้นทางนี้จะติดกับพม่ามาก
เส้นทางนะฮะ แต่ที่เรากำลังวิ่งอยู่นี้ก็บนบนสันเขานะครับ
อดีตเนี่ย ตรงบ้านช่องแคบเนี่ยก็จะ
ก็มีหมู่บ้านอยู่สองฝั่งทาง
เลี้ยวขวาเข้าไปก็จะไปอ้อมในพม่านะเข้า
ดูว่าเป็น อุดมสมบูรณ์นะหรือจะว่าเป็นเพราะว่า
ถึงจะกลับมาถึงฝั่งเขต
ฝนเพิ่งตกก็ไม่ทราบนะ
อำเภออุ้มผาง
ตอนนี้เราก็จะมาถึง อุทยานแห่งชาติน้ำตกพาเจริญนะครับ
ถ้าถ้าไม่ไม่เย็นไม่ไม่เย็นพอ
ครับก็ การส่งเสริมการปลูกดาวเรืองก็มีมาถึงที่ อำเภอพบพระนี่เหมือนกัน ก็มีตลาดสั่งนี่เกษตรกรทำได้หมด
ดาวเรืองเยอะนะครับ
ทุกอย่างทำเป็น แต่ที่ทำแล้วไม่รวย
ตรงนี้ พลเอกชวลิตเนี่ย
ทำแล้วยิ่งจนก็เพราะว่า
สั่งให้ปลูกไว้เพราะเดี๋ยวจะเตรียมตัวเป็นนายกก็จะต้องใช้พวก
ไม่ได้สามารถกำหนดราคาเองได้ ครับจากถนนสี่เลนมาเป็นสองเลนตอนนี้มาเป็นสองเลนแคบนะแต่ก็ยังดีนะมีไฟฟ้าเอ่อสองเฟส ครับตอนนี้กำลังเจรจาผ่านเข้าไปในอุทยานนะครับ
ทะเล
ครับตอนนี้ก็มาอยู่ในเขตของอุทยานแล้วนะครับ
หรือสมาคมแซ่ลิ้มอะไรเงี้ย
เห็นต้นไม้สูงริบลิ่วนะฮะต้นไม้สูงริบลิ่ว
อ้าวเป็นไงสวยไหมสวยไหม
แล้วก็มีที่พัก
นี่ขนาดใน
สลับกันนะ
ในบรรยากาศของของการจัดการ
ซ้ายหรือขวา
อุทยานเนี่ยนะครับ
เงียบกริบเลยไม่ไม่หายเนี่ย
ครับตอนนี้มาถึงจุดเป้าหมายแล้วก็ขอยุติจบ
ไอ้โตถามที่จอดตรงไหนได้ใกล้สุด
การพูดคุยกับทุกท่านไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ
ไป
ด้านหน้านะ